ความรวยนี่คืออะไร
ได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้
ไหม ในใช้ชีวิตที่อยากใช้หมายถึงยังไงแบบ นั่งเรือยอชต์ ขี่เครื่องบินมาเหรอ
ไม่ขนาดนั้นไม่อินกับการนั่งเรือ
เออเอา
อาจจะได้ไปเที่ยว
อืม
วันไหนอยากไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยววันไหนอยากกินอะไรก็ได้กิน
อืม เออต้องหรูต้องหรูไหม
แค่นั้นพอ ไม่ต้องหรูก็ได้แต่ต้องพอใจ
ต้องพอใจอาโอเค
เพราะว่าบางร้านที่เราไปกินตามกระแสก็ไม่ได้ตามนั้น
<chuckles> เออใช่อืมแสดงว่า
เคยเนาะ
แสดงว่าความรวยนี่คือเราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นได้
ใช่ไม่ต้องตามใครหรอกแบบบางทีเราเห็นร้านในกระแสในโซเชียลใช่ปะเอาไปกินตาม
อืม อืม ครับ
พอมันไม่ตรงกับจริตเราเราก็ไม่ได้อร่อยอะเหมือนเราแค่ไปกินตามเทรนด์เฉยๆ
อืมอืม ครับ
ฉะนั้นใช้แบบที่เราอยากใช้เถอะ
เออๆงี้แสดงความรวยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินสิเช่นต้องมีร้อยล้านพันล้านเงี้ย
ก็ไม่จำเป็นนะถ้าเกิดว่า ถ้าคนคนนั้นเขาแค่อยากเดินตลาดทั่วไป
เออ